เจ๋ ค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง ค่ะวันนี้จะมา ไม่มาร้องเพลงให้ฟังแต่จะมาขายของกันนิดนึงทำมาหากินกันนิดหน่อยอะไรอย่างนี้ เนื่องจากตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลากลับเมืองไทยแล้ว เราก็เลยจะมาทำการรีวิวครีมตัวนี้นะคะ โดยที่ดันได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้วผ่านทาง Facebook ทางแฟนเพจว่า จะเอาไปปล่อยที่เมืองไทย ก็เลยวันนี้จะมาทำการทาให้ดู ให้เห็นกันไปเลยว่า มันดีจริง โอเค ถอดทรัพย์สินก่อน จะทาให้ดูเลย เดี๋ยวหาว่าเราโม้ หน้าเรายิ่งโม้โม้อยู่ โอเคค่ะ เริ่มจากการบีบใส่มืออย่างนี้ เนื้อครีมไม่เหมือน บี บี ครีมทั่วไปอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ อย่างนี้เนื้อครีมค่อนข้างจะ ปกติบางเบาเหมือนกับโลชั่นทาผิวทั่วไป แต่ประสิทธิภาพดีกว่าเยอะ โอเค แล้วก็ ลูบ ให้ทั่วแขน ค่อนข้างจะเข้มข้นนะคะ มันจะเป็นขาวๆอย่างนี้หน่อย แต่พอซึมเข้าผิวปุ๊บก็ ก็ซึมเข้าผิวเลย โอเค แล้วเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ เห็นไหมว่า มันขาวขึ้นจริงๆ หนึ่งโทนนะคะ คือ หลังจากที่รันใช้โลชั่นตัวนี้มาเป็นเวลาหลายเดือนแล้วก็ ความเป็นสิ่งที่แบบเห็นเห็นกันเลยก็คือผิวนิ่ม มันจะทำให้ผิวนิ่มขึ้น แล้วก็ดูกระจ่างใสขึ้น ดูมีน้ำมีนวลขึ้นมา แล้วก็เหลืองขึ้นหนึ่งโทนหลังจากที่ทาด้วย ผิวเหลืองขึ้น ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็ไม่แพงมากด้วย สนใจยังไงก็ มาคุยกันทาง Facebook อีกทีนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ